ทำไมเวลาปวดฉี่แล้วมันถึงจูแข็ง
ถ้าเกิดว่าจูเราไม่แข็ง เวลาที่ฉี่มันจะฉี่ยาก
เออมันจะทำยังไงอ่ะมันจะ control ไม่ได้เนาะ <chuckles> ค่ะ
อืมคือฉี่มันต้องพุ่ง อ่ะ ใช่ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบนึกออกไหม มันก็เอาจริงมันก็คือเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นนี้ละกัน เป็นเป็นการ เอ่อ ปฏิกิริยาทางธรรมชาติของเราแล้วกัน เวลาที่เราจะมีการ
อืมๆ
ฉี่ อ่ะ จูเราจะแข็งเนาะ เออ มันก็จะมีการกระตุ้นในเรื่องของพวกเส้น เส้นประสาทอะไรพวกนี้ค่ะ ทำให้จูเราแข็งเนาะ กล้ามเนื้อเส้นประสาท แล้วมันก็ทำให้ control ง่าย เออ ทำให้เวลาที่เราแบบควบคุมทิศทางต่างๆนะคะ มันง่ายนะคะ เวลาที่เราฉี่นะคะ แต่ว่าตอนที่เราจูแข็ง ตอนที่เราจะปวดฉี่อ่ะ อันนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเรา เอ่อ มีอารมณ์ทางเพศนะ ก็คือแค่ปวดฉี่เฉยๆนะคะ
อืม
เออ ส่วนเวลาที่เรามีอารมณ์ทางเพศ ก็มันก็จะมีการคั่งของเลือดอีกทีนึง
อา
อีกแบบหนึ่งนะคะ เออ มันก็จะเป็นคนอารมณ์
ค่ะ
คนละอารมณ์แบบความรู้สึกกันประมาณนั้นค่ะ
รักคืออะไร